ไม่ได้คอยใครมารักถ้าอยากจะรักจงดูให้ดีผู้ชายคนนี้ ไม่ได้มีอะไรดีนักหนา เป็นเพียงผู้ชายเซ่อๆหนึ่งคนไม่หล่อแถมจนน่าเอื่อมระอา อย่าคิดจะมาหลอกลวงให้ช้ำหัวใจ แค่อยากจะขอ ความรักจริงใจ จะมีไหมให้ชายคนนี้ คนที่เจ็บช้ำมา จากความรักที่มาย่ำยี เจ็บปวดทุกทีที่มีความรักใน ใจ ขอสักครั้งคนรักจริงใจ จะมีไหมความรักที่จริงจัง ขอเธอนะ ถ้าเธอไม่คิดจีรัง หยุดอยู่ตรงนั้นอย่าก้าวเข้ามา ขอเถิดวันนี้ ขอเป็นครั้งสุดท้าย หยุดทำลายหัวใจ เถิดนา ขอแค่คนรักจริง ไม่ทิ้งให้เสียน้ำตา จะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัวใจ ขอสักครั้งคนรักจริงใจ จะมีไหมความรักที่จริงจัง ขอเธอนะ ถ้าเธอไม่คิดจีรัง หยุดอยู่ตรงนั้นอย่าก้าวเข้ามา ขอเถิดวันนี้ ขอเป็นครั้งสุดท้าย หยุดทำลายหัวใจ เถิดนา ขอแค่คนรักจริง ไม่ทิ้งให้เสียน้ำตา จะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัวใจ จะขอสัญญาฉันจะรักเธอสุดหัว ใจ